ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้องซด
พชร์มูครับ วันนี้เราไปออกกำลังกายมาที่สวนรถไฟ
นี่ นะฮะ
วิ่งไปวิ่งมาสวนรถไฟนี่อยู่ตรงสวนจตุจักรนะฮะแยกลาดพร้าวนะตรงกระทรวง
ครับ
พลังงาน
พลังงาน
พลังงานนะฮะ
ครับ
หรือสวนที่เขาเรียกกันเป็นทางการก็สวนวชิระเบญจทัศน์นะฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเจอร้านอาหาร โอ้โห อดไม่ได้ เพราะว่าร้านอาหารเขาน่าทานมากนะครับ
ครับ
ร้านฐิตารีนะครับ เป็นร้านลับอยู่ในสวนรถไฟ
ครับ
คือ <coughs> เป็นร้านอาหารไทย ร้านอาหารอีสานนะครับ มีเออมีสเต็กโอ้ขายทุกอย่าง แต่เขาก็อร่อยทุกอย่าง เพราะว่าเคยแวะเข้าไปทีหนึ่ง
อ่ะ
แวะเข้าไปทีหนึ่งต้องวิ่งเป็นสิบรอบเลย วันนี้เราอยู่กับคุณยุและคุณอีฟนะผู้
<laughs>
ค่ะ
จัดการร้านทิตารีนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ คุณยูครับคุณอีฟครับเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะคุณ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 ยุคนไหน
สวัสดีฮะ
ค่ะ
คุณยุคนนี้ คุณยุบอกอีกทีว่าร้านมันอยู่ตรงไหนถ้าไปจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ร้านอยู่ในสวนรถไฟเลยนะคะ
อ่าเข้า
ค่ะ
อ๋อ
ทางไอ้นั่นปั๊มน้ำมันปตท
เข้าเข้าทาง ใช่ค่ะ
นะครับพอ
แล้วเข้ามาร้านจะอยู่ในสวนเลยนะคะ
อ๋อ
ใช่จะบอกให้
อ๋อในสวนเลย
ค่ะ
สวนรถไฟนี้เป็นสวนที่สวยที่สวยมากแล้วว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศดี
สดชื่นร่มรื่นม
ร่มรื่น
มากเนาะบรรยากาศต้อ
า
นะ
งดีมาก
กค่ะ
ครับต้นไม้
แน่นอนเลย
ดูค่ะ
เยอะมากไปเลยไปวิ่งกันทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่ของขายเพียบ
เนาะ
แล้วก็ร้านนี้เขาก็เตรียมพร้อมบริการหลังจากวิ่งเสร็จนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือที่ร้านเป็นคาเฟ่ด้วย
อร่อย
คือมีกาแฟด้วยคือจริงๆแล้วที่
เป็นคาเฟ่ด้วยค่ะ
ใช่
ร้านได้ข่าวว่าคือเป็นร้านกาแฟเล็กๆมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงแบบโอ้
อืม
ดังดั้งเดิมคือเป็นอ่าร้านกาแฟเล็กๆเองค่ะแล้วก็แบบ
โหใหญ่โตเลยตอนนี้ ครับ
อืม
ขายกาแฟขายน้ำขายขนมอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ร้านเล็กๆ น่ารักน่ารักแต่
และลูกค้าก็แบบอยากได้อาหารเพิ่มขึ้น
แต่โกรธร้านพี่ตรงที่ถ่ายรูปอาหารไปตั้งไว้ริมรั้วที่เขาวิ่งกันน่ะ
อ๋อ
เราก็วิ่งไปก็มองไป เอ
<laughs> ยกนิ้วไปมองไป
อนะแต่ก็
ทำให้หิวทำให้
ใช่ไหมพี่
แต่ก็
หิวค่ะ
ยั่วยั่ว
ใช่ทำอยู่แต่ก็อร่อยนะครับบางทีเราไปวิ่งเนี่ยก็ต้องอิ่มท้องก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นลมเอานะฮะ
อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
ร้านนี้มันจะอยู่ในในสวนรถไฟสวนรถไฟตรงจตุจักรมันมีสองสวนนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าเขาเรียกสวนอะไรนะน้องที่ติดถนนน่ะ
จตุจักรค่ะ
เออ
อ๋อ
อ่าสวนรู้จัก
สวนจตุจักรแต่เราไปสวนรถไฟอยู่ด้านหลังบอกเลยต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่
สิงสาราสัตว์ไอ้พวกกระรอกยังยังยังมีอยู่ แล้วก็ตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวตัวเงินตัวทองเดินกันทักทายเรายิ้ม
น้องน้องน่ารักค่ะน้องน่ารัก
ใช่
ทักทาย
ทักทายเรายิ้มไม่ยุ่งกับเราเลยนะไม่
อ่
ใช่ค่ะ
ต้องกลัวหรอกเพราะพี่วิ่งทุก
า
ค่ะ
วันตอนนู้นน่ะเนี่ยภายในร้านเขาเห็นไหม
แล้วเราจะรับจัดเลี้ยงด้วยนะคะพี่พศ
อ๋อรับจัดเลี้ยงด้วยใช่ไหมฮะ
รับจัดเลี้ยงเนี่ยเห็นไหมร่มรื่นตอนเย็นๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนไปนั่งทานกันเยอะพนักงาน หรือใครก็ได้ไป
ใช
นะ
่
โอเคนะฮะ คือที่ร้านสามารถรับจัดเลี้ยงจุได้ประมาณกี่คนครับ
อืม
ร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาพูดถึงนี่ดีกว่าครับคอนเซ็ปต์ของร้าน จริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของร้านคืออะไรฮะ
เอ่อของเราเน้นการบริการนะคะเอา
ครับ
อืม
ลูกค้าเป็นหลักแล้วก็มี
ใช่
อืม
ความร่มรื่นบรรยากาศดีค่ะภายในร้านของเราจะมีต้นก้ามปูยักษ์
อืม
ประมาณเกือบร้อยปีแล้วอะค่ะ
อ๋อ อ๋
อืม
อยู่เป็น
อ
นะคะ
ตามตามโลโก้ร้านเลยนะคะ
ครับ
เออเนาะแล้วอย่างชื่อฐิตารีนี่คือชื่อใครฐิตารี
ฐิตารีย์นี่เป็นเป็นที่ชื่อที่เจ้าของร้านชอบค่ะ
อ๋อ
อยากอยากมีลูกสาว
อ๋อ
แต่ได้ลูกชาย
อ๋อ
ครับ
ก็เลยแบบเอามาตั้งชื่อร้านเลยค่ะ
ตั้งชื่อร้านเลย
คืออยากได้ลูกสาวถ้าเป็นลูกสาวจะชื่อ
ความมั่นคงความซื่อตรงเลยค่ะ
ฐิตารีย์แต่พอ
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นลูกชายก็เป็นทิตาลุงอ่ะ
<laughs> ใกล้ๆกันใกล้ๆกันนะพี่พศเนี่ยแต่ว่า
อืมนะคะ
ค่ะ
พูดถึงร้านถ้าตรงนั้นคือแบบบรรยากาศก็ดี อาหารก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเนาะ
ใช่ค่ะ
นะเบอร์โทรร้านนะฮะถ้าใครสนใจคือร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อืม
ตั้งแต่แปดโมง
แปดโมง
ถึงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมแต่เสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดเร็วกว่านั้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ็ดโมง
อ๋อ
เจ็ดโมง
เช้าเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะคนจะไปวิ่งเยอะมากที่นั่นอ่ะคึกครื้นมากตอนเช้าแล้วนี่
ครับผม ครับผม
ตอนเย็นตอนกลางวันนี่ไปนั่งชิลๆรออากาศก่อนจะวิ่งอ่ะตอนเย็นๆนะ
ค่ะ
เนาะ
ตอนเที่ยงไปนั่งรอชิลๆพอแดดร่มลมตกก็วิ่งเลย
แล้วคิดดูช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่พลเนาะนะอีกไม่วันก็ปีใหม่แล้วไปนั่งกลางคืนนะโอ้โหลมเย็นๆ
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วเธอไปอยู่ในสวนรถไฟนะบางบางจุดนะไม่คิดเลยว่าอยู่ที่กรุงเทพ
เย็นๆจริงเหรอ
เพราะดอกไม้แบบสีเหลืองละลานตาแบ่บเป็นทุ่งดอกไม้เลย
ใช ใช่ค่ะ
โอ้โห
มีทานตะวันมี
ฉันจะไปขอเขาถ่ายหนังอ่ะอืม
อ๋อ
<laughs>
ใช่ดูไม่เป็นกรุงเทพเลยอ่ะ
ดูไม่กรุงเทพเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ดูเป็นแบบเหมือนแบบเหมือนแบบดอกไม้ตามเมืองนอกที่มันเหลืองๆทั้งแบบทุ่ง
ใช่
ถือว่า
ใหญ่ๆเลยอ่ะ
มีทุ่งทานตะวันด้วยนะคะ
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถือว่าไปแล้วได้พักผ่อนด้วยอ่ะเบอร์โทรครับใครสนใจนะครับสามารถโทรไปจองก่อนได้หรือว่าสั่งอาหารได้นะครับหรือว่าจัดเลี้ยงก็ได้นะครับเบอร์โทร
ใช่
ศูนย์ แปด หก สาม สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สองเก้า นะ
อืม
ใช่
ครับหรือ
นะแล้วถ้าคุณพ่ออ่ะ
ค่ะ
หรือว่า ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า แบบเดียวกันเอ่ออันเดียวกันเลยนะครับ
อ่าแล้วก็ไปทิทิติ
ทิตา
ที่จรี
ทิติทิตารีนะครับรีสอร์ทใน
ลี
ครับ
Facebook แล้วบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไปนั่งทานกันนั่งเมาส์กับเพื่อนๆแล้วก็ปล่อยให้ลูกวิ่งขี่จักรยานเล่นก็ได้
ได้เลยรอเนาะ
ใช่ค่ะ
นะแต่ต้องมีคนไปเฝ้านิดนึงถ้าลูกเล็กขี่จักรยานเล่นรอบสวนเขามีให้เช่า
เด็กๆเนาะ ได้ฮะ
มีบริการค่ะ
โอ้พี่พูดพี่พูดพูดอยากไปเลยพรุ่งนี้
ไม่จริงๆร่มรื่นจริงๆสวนรถไฟนี่ต้องตบมือให้เลยปรบมือให้เลยว่าสวนเขาแบบวิ่งแล้วฉันมีความสุขมาก
<laughs> อยากไปเลย เนาะ
งั้นฉัน
ค่ะ
นะฮะ
ขอลาไปวิ่งก่อนนะ
<laughs> อย่าเพิ่งฮะ
อ่ะช่วงนี้เราเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าทิฐิตารีย์เขาจะมีอาหารอะไรมาแนะนำให้ทานกันนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนมาดูกันแล้วก็มาทานกันแล้วก็สั่งกลับไปทานที่บ้านได้หรือว่าถ้าใครอยากไปก็ไปนู่นเลยสวนรถไฟ
ใช่ค่ะ
ครับผม
สดๆใหม่ๆนะครับเอาเบรกสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาชิมฐิตารีย์กันดีกว่าครับผม ก้องซด พชร์มู
อ่าฮะ
อ่ามาเลยแนะนำกันเลยเมนูแรก
ครับ
แกงโอ้โหร้อนร้อนร้อนแกงส้มชะอมไข่
ร้อนไหมฮะ นี่นะฮะคุณผู้ชมนะครับอันนี้เป็นหนึ่งเมนู
โอ้ย แกงส้มชะอมไข่กุ้ง
ครับ
ไม่ใช่ไข่กุ้งนะกุ้ง
กุ้ง
กุ้ง
เออมีไข่ชะอมที่เอาไปทอดไข่แล้วมาทำ
ชะอม
ใช่ค่ะ
รสชาติ รสชาติชิมเลยมะ
ชิมเลยได้ข่าวว่าอันนี้เป็นเมนูที่ใครไปต้องสั่ง
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใครไปต้องสั่งเนาะแต่บ้างพี่พศ
อืม รสชาติแกงส้ม
แกงส้มจัดจ้าน
ส้มจริง
จัดจ้าน
ส้ม
ๆจัดจ้านส้มแบบ ชาวบ้านชาวบ้านหน่อย
อ๋อเป็นชาวบ้านชาวบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมใช่เขาทำ
นะฮะ
เป็นสูตรโบราณเลยค่ะ
รสชาติชาวบ้านอืม
สูตรโบราณเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือทางร้านมีหลากหลายเมนูมากแกงส้ม
ใช่ใช่
อืม
อันนี้ฝั่งนี้นะฮะอันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นแกงเหลืองค่ะ
แกงเหลือง
แกงเหลืองทางใต้ป่ะ
ค่ะไหลบัวนะคะใช่ค่ะ
ไหลบัวฟอร์มภาคใต้นะฮะน
ปลากระพงีเนื้อปลากระพง
่ปลากระพงชิ้น
อุ้ย
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะนี่ครับคุณผู้ชม
อืม ปลายังไม่ตายนะมัน
ปลายังไม่ตายเด้งได้นี่อย่าหูปลาชิ้นโตมาก
อืมไหลบัวไหลบัว
นี่ และแล้วก็ไหลบัวด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมอันนี้นะฮะ
ไหลบัวค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอ่ะมาทางนี้ก่อนระหว่างที่เขาชิมเอาเอาตรงนี้ก่อนมานี่
ค่ะ
เมี่ยงอะไรนะน้องเมี่ยงคางกุ้ง
เมี่ยงคางกุ้งทอด
อันเนี้ยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือกุ้งที่มีหนวดตรงคางกุ้งอ่ะเขาเรียกว่าคางกุ้งแล้วก็มีผักเคียงเคียง
เครื่องเคียง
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 ทานกับคางกุ้งเมี่ยงคางกุ้งน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มถั่วแล้วก็น้ำจิ้มซี
น้ำจิ้มสองแบบนะคะ ค่ะ ซี
อ๋
ฟู้ด
ฟู้ดค่ะ
นะครับน่าทานมาก
อ นี่ฮะคุณผู้ชมนะนี่เมนูไหลบัวแกง
อืม
แกงเหลือง
เหลืองไหลบัวแกงเหลืองไหลบัวนะครับนี่ฮะ
แต่เธอชิมปลานี่ปลาอะไรปลากระพง
ปลากระพงค่ะ
อามาตรงนี้
โอ้ไหลบัวกรอบมากเมื่อกี้ไหลบัวอยู่ข้างล่างพี่ว่าโอ้นี่อร่อยอ่ะ
อ่ะ ซี่โครงหมู
ย่างน้ำผึ้งค่ะ
ย่างน้ำผึ้งอ่ะน้องจับเทนิดนึงให้กล้องหน่อย
อืม นี่
นี่ซี่โครงหมูแบบว่าเป็นชิ้นๆตอนๆเป็นแบบ
คุณผู้ชม เต็มคำเนาะ
ข้างข้างล่างแข็งๆหน่อยแต่ข้างบนซี่โครงหมูจะเป็นนุ่มๆขาวๆอืมต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือ
ไป
ครับผม
ของโปรดเธอเลยของ
ถูกต้องครับพี่พศ
ฉันพยายามวิ่งหนีบ่อยไข่พะโล้
อันนี้เป็น เป็นขาหมูโบราณค่ะ
ไม่ใช่ขาหมู ผิด
ขาหมูโบราณค่ะพี่พศ
ขาหมู โบราณไข่พะโล้มันมาต่างจากขาหมูปัจจุบันยังไงครับ
ค่ะ อันนี้เราต้มเตาถ่านนะคะ
มันก็ไม่มัน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ต่างกันอยู่แล้วขาหมูโบราณกับ
ค่ะ
ต้มเตาถ่าน
ขาหมูปัจจุบัน
ค่ะ
แสดงว่ามันต้องมันต้องหอมมากเลยพี่พศ
ตุ๋นต้มใช่ค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวจะหั่นให้ดูเนื้อยุ่ยมากโอ้นี่
แล้วก็ไข่เราเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ
อุ้ย
นี่นี่เนื้อแบบ
อ๋อ
ยุ่ยมาก
ยุ่ยมากเลยใช่ไหมครับพี่พศ
เออเนี่ยเป็นจุยจุยเลยไม่ต้องเคี้ยวเลยละลายในปาก
เปื่อยเลยค่ะ
อ่ะฮะ
อันนี้คากิป่ะไม่ใช่
เป็นขาค่ะ
อันนี้ขาหมู
เป็นขาเลยใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีไข่อะไรนะ
ไข่ยางมะตูมค่ะ
ไก่ยางมะตูม
ไข่ยำมะตูมต้มยากนะไข่ยำมะตูมเนี่ย
อา
อื่
นะครับ
มค่ะเด็ดของเราอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะพี่พศ
เด่นอยู่ที่น้ำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด็ด
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกับพริกนี่อร่อยมาก
มาก
นะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่น้ำจิ้มต้องเป็นแบบนี้นะน้ำจิ้มขาหมู
อ่
ค่ะ
ถึงจะเลิศ
าถูกต้อง งองูถูกทุกข้อนะฮะ
อ่ะ ต่อไปสเต็กสเต็กนี่เขาก็เป็นนี่สเต็กอะไรครับ
เนื้อสลอยค่ะ
เนื้อสลอย
เนื้อสไลด์
เป็นเป็นจานแรกที่ทำอ่าหลังจากร้านกาแฟค่ะ
อ๋อ
เออ
ใช่เป็นเมนูแรกค่ะ
เป็นเมนูแรก
นี่เราก็
อ่า
น้ำอะไรนะ
เกรวี่ค่
ราด
เกรวี่นะฮะราดเลย
ะ
ราดเลย่
นี แบบนี้ฮะ
ราดเลยหั่นเลย
ค่ะ
หั่นเลย
งั้นเลยค่ะ
นี่
สเต็กมันต้องไม่สุกมากเนอะมันถึงอร่อยนะ ใช่ไหมเขาเรียกอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่สุก
มีเดียม
Medium rare
มีเดียมแร
นะฮะ
ก็จะมีเครื่องเคียงมันบดด้วยนะคะ
มีเครื่องเคียงด้วย
อืมเนี่ย
คือจุดสังเกตคือที่ร้านเนี่ยมีอาหารทุกภาคเลยแล้วก็ทุกสไตล์เลยเพราะฉะนั้นคือสามารถไปได้ทั้งครอบครัวเลย
ทุกภาคทุกสไตล์ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญอย่างที่พี่พศบอกบรรยากาศดีมาก
ดีมากค่ะ
คือพักผ่อนนี่คือแบบเป็นอะไรแบบไปชาร์จพลังได้เลยเนาะ
ใช่
คือถ้าใครไม่มีเวลาคือมีเวลาแค่แบบไม่กี่ชั่วโมง
อืม
ใช่
แนะนำเลย
นี่นี่เนื้อแล้วสับจิ้มอีกทีหนึ่ง
นะ นี่จิ้มเลยพี่พศนี
แล้วก็มีมันบดแถมด้วย
่ มันบดนะฮะ
อืมนะ
ค่ะ
มีสับปะรดมี อืม
อื้อหือ
หอมเตาถ่านมาก
หอมสถานมากใช่ไหมพี่พศ
อืมอืม
คุณผู้ชมและที่สำคัญ มารายการก้องซดพชร์มูต้องมีโปรโมชั่นนะฮะมีโปรโมชั่นไหมครับ
นั่นนะสิ มีโปรโมชั่นไหมคะ
อ่าก็ถ้ามาจากทางรายการอะค่ะมีเป็นโปรโมชั่นลดค่าอาหารสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่า
ค่ะ
อืม
มาจากรายการก้องซดพชร์มูนะครับ มีส่วนลดค่าอาหารนั่นเองนะครับนี่
เธอใช้เนื้ออะไรเนี่ยเนื้อแบบไม่เหนียว
เนื้อเซอร์ลอย
ออสเตรเลีย
ตัวอะไรนุ่ม
ค่ะ
ออสเตรเลียค่ะเซอร์ลอย
นุ่ม อืม
ออสเตรเลียเซอร์รอย
เป็นเนื้อเซอร์ลอยส่วน
ใช่ค่ะ
อุ้ยดีมากเลยเนาะ
อืม อ่ะต่อไป
ต่อไป
ไทยๆบ้าง
อันนี้เมนูอะไรฮะ
อ่าเป็นยำขนมจีนค่ะ
อ๋อ แล้วแต่นุ่นมี
จะมีปลาดุกฟูให้ด้วยค่ะ
อ๋อปลาดุกฟูด้วยให้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ต้องลองนะคะมา
ต้องลองต้องลอง
ต้องลอง
นะฮะ
อ่ะลองเลย
ได้เลยฮะ นี่เมนูเส้นผมถนัดเลย
ระหว่างที่เขาลองนี่มันระหว่าง
สามชั้นคั่วพริกเกลือ
สามชั่วเว้ย
<laughs> สามชั้น
สามชั้นคั่วพริกเกลือ
อ่า
ค่ะ
ปึ๊บ นี่เลยฮะ ผมก็จะใช้ส้อมนี่เลยนะ ผมจุ๊บส้อมเลย
เห็นไหมน่าทานมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องโกลัวอ้วนนะเพราะสามชั้นมันเป็นไขมันดี
นี่ฮะคุณผู้ชม ยำขนมจีน อือหือ หอมมาก อุ๊ยดีมาก
อืม
คุณผู้ชม ยำขนมจีนนี้มีใส่ ปลาร้า
ต้องทาน
ต้อง
ปลาร้าไปหน่อยหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยผมอะ
ต้องทานคู่กับ อ่า
คู่กับ
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลา
ปลา
ฟู
ฟู
ดุกฟูด้วย
ดุกฟู
ค่ะ
ได้เลยฮะ อืม นี่แบบนี้เลยคุณผู้ชม คือผมบอกเลยนะ ที่ร้านเนี่ยไปได้ ทั้งเช้ากินได้ทั้งกลางวันทั้งเย็น
ใช่
ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
แต่สเต็กเนื้อนุ่มมากเราสเต็กลองจิ้มกับจิ้มแจ่วมั้งไหม
ใช่ค่ะ
ลองไหมพี่พศ
เอาเอาแจ่วมาหน่อย
ได้เลยครับพี่ ปึ๊บ
อย่างนี้ชอบอย่างนี้เป็นไทยๆ
นี่เลย เป็นไทยๆนี่นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเพลินมากวันนี้
ค่ะ
อืม
ในช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้เนี่ยคือแบบวันครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือพรุ่งนี้ก็เป็นคริสต์มาส
มาได้เลย
แล้วก็ไม่อีกอีกไม่กี่วันก็เป็นปีใหม่ไปที่ร้านได้เลย
ค่ะ
ไปนั่ง
ไปร้านได้เลย
ค่ะ
ชิวๆได้เลย
ชิวๆเลยเนาะพี่พศเนาะ
ได้ทั้งครอบครัวเลย
นะฮะ
จิบจิบอะไรเย็นๆนะอากาศเย็นแล้วต้นไม้เยอะ
ค่ะ
เนาะ
อ่าร้านฐิตารีสวนรถไฟนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเบรกเดี๋ยวเรามาชิมกันอีกหลายเมนู อืม เบรกสักครู่ครับ นะ ก้องซดพชร์มู อ่าตอนนี้เราอยู่กับร้านอาหารฐิตารีนะครับร้านลับอาหารอร่อยในสวนรถไฟนะครับ
ครับ
หรือสวนวชิระเบญจเบญจทัศน์นะฮะ
อ่ะ
อยู่อยู่ตรงนั้นกระทรวงพลังงาน
กระทรวงพลังงานมา
ปากทางเข้าไปง่ายๆก็มีปั๊มปตท
ใช่ฮะ
สะพานสวยเขาเพิ่งสร้างเสร็จฉันไปถ่ายหนังมา
จริงเหรอสะพานสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญร้านนี้ หมูกรอบไอ้ยหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือน่าทานมากนะฮะนี
อร่อยมาก
อ่าต้องล่องค่ะ
ต้องลองต้องลอง
เมนูเขามีหลายรสชาติอีสานก็มีฝรั่งก็มีไทยก็มี
ค่ะ
อ่า
มีไปหมด มีญี่ปุ่นด้วยไหม
มีค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
ญี่ปุ่นก็มีนะครับมีหลายรสชาติเนี่ยใกล้ๆหน้าหนาวแล้วไปนั่งจิบอะไรกันกินอาหารอร่อยๆคุยกันเพลินๆต้นไม้เยอะ
คือทุกสไตล์เลยเหรอ ทุกสไตล์
บรรยากาศเย็นนะ เพราะในกรุงประเทศเราถ้าจะถ้าอากาศหนาวหน่อยนี้จะดีมากเลยอะ
ดีมากนะพี่ก็พี่พี่พลนะเฮ้ย
เสื้อหนาวฉันเต็มบ้านไม่ได้ใช้เลยอะขอหนาวหน่อยเถอะปีเนี้ย
<laughs> อุ๊ยอร่อยมากพี่พศดีมากเลยอ่ะ
ขายดีมากนะคะ
กินอะไรเข้าไปกินอะไรเข้าไป
ผมทานเป็นหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือใช่ไหมฮะจีกกระเทียมหอ
ทุก ใช่ค่ะ
เออ
มมาก
ทุกโต๊ะเลยค่ะ
ทุกรสต้องสั่ง
อืมใช่อ่ะต่อไป
ใช่ค่ะ
อะไรนั่นนะคอหมูย่างเหรอ
คอหมูย่างเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเธอเลื่อนน้ำจิ้มเธอไป
อืม ได้เลยครับพี่พศ
เป็นคอหมูย่างนะคะ
คอหมูย่างนะครับ ที่อื่นเป็นก็มีขายแต่ที่นี่เขาจะคอหมูย่างกรอบ คือไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มแล้วก็เป็นคอ
เนื้อนุ่มมากค่ะ
ละมุน
หมูจริงๆ ไม่มีมันผสม
ค่ะ
อืม
นะครับ กินเสร็จแล้วต้องไม่ต้องมองคอตัวเอง
ใช่
เพราะว่าเขาไม่มีมันเยอะ
อ๋อได้เลยฮะ
ก็พี่ฉัน
ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ
ตั้งแต่ฉันทำรายการเนี่ยคอฉันไม่มีแล้วอ่ะ
<laughs> อาหารอร่อย
เดี๋ยวต้องไปเกาหลีซะหน่อย
นี่คุณผู้ชมนะฮะ
ไปเอาขอคืนคอ
ปึ๊บ
อืม อร่อยไหม
อือหือ พี่พศนุ่มมากเลยอะ
อืม
แล้วหอมมากจริงแล้วตัวน้ำจิ้มแจ่วคุณผู้ชมอร่อยมากคือผมบอกเลยนะที่หนึ่งในใจวันนี้นะนี่เลยพี่พศ
อืม อืม
ยำขนมจีนปลาดุกฟู
ขอบคุณค่ะ
แล้วอันนี้
อืม
แล้วก็นี้แล้วก็อันนี้ทุกอย่างเลย
อืม
นะฮะ
อืม
ค่ะ
อ่ะที่ร้าน
อามานี่ ไม่แนะนำไม่ได้
อืม
ได้ครับพี่พศ
เหลาอะไรเหลาอะไร
ตำเหลารวมมิตรค่ะ
ตำเหลาลงมิตรใส่น้ำปลาร้าถ้าใครกินกินปลาร้าก็ใส่
ค่ะ ค่ะจะมี จะมีหมูยอมีกุ้งมีปลาหมึก
ไข่แดง
ไข่แดงแล้วก็มีหอยนางรมค่ะ
ไข่แดง
ใครกินปลาร้าก็บอกใส่ปลาร้าใครไม่กินปลาร้าก็บอกไม่ต้องใส่เขายำตามใจ
นี่คุณผู้ชม
อ๋อ
คนชิม
ตามใจคนชิม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วนั่นกินกับอะไรนั่นน่ะ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ทานนี่ค่ะ
อันนี้กับ
อ๋อ จิ้มแจ่วเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
ซี่โครงย่างน้ำผึ้ง
ซี่โครงย่างน้ำผึ้งจิ้มแจ่วนะ
นี่ฮะต้องชิมเลย
อืม
ค่ะ
ฉันจะชิมหน่อย
คือประเด็นสำคัญคือสังเกตได้คือทางร้านเนี่ยให้เยอะมาก
เยอะค่ะ
คือให้เยอะจริงหรือว่ามารายการเราให้เยอะ
เป็นอย่างนี้นะคะใน
ไม่ค่ะอย่างนี้
คือไซส์
ปกติ
เลย
เดียวกับ
แล้วค่ะ
ไซส์เดียวกันเลยค่ะ
ที่ร้านเลยใช่ไหมฮะ โอ้โหเพราะฉะนั้นตอนไปนะคุณผู้ชมต้องสั่งแบบมีสติเพราะมีงั้นเหลือห่อกลับได้
ใช่ใช่ห่อกลับได้ค่ะ
ห่อกลับได้หมูให้เยอะด้วยนะฮะนี่ อืม ปลาร้าเป็นแบบ ปลาร้าผู้ดีมากเลยพี่พี่พศ
อืม
คือมันหอมนัวๆแล้วแบบ
ค่ะ
สามารถทานได้อีกนะทานได้เรื่อยๆเลย
ค่ะ
ห่อหมกมะพร้าวอ่อนนู่นตั้งอยู่ตรงนู้นเห็นปะน่า
ค่ะ
นี่
ทานเผามะพร้าวกันสด
ค่ะ
มาเป็นลูกเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่
ๆอืม
อืม
ก็จะมีเนื้อปลานะคะปลากระพงมีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึก
เอ้ย
อืม
แล้วก็มีกุ้งอ๋อมีกุ้งแล้วมีปลาหมึกด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
มาแบบเป็นลูกเลย
อืม
เฮ้ยอร่อยมากเลยอะ
ผัดกับทำกับกะทิสดๆเลยนะคะ
กะทิสดๆเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้แล้วช่วงนี้กะทิแพงมากนะฮะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ <laughs> แล้วมีเนื้อมะพร้าวด้วยค่ะ
เอาบอกหน่อย
เนื้อมะพร้าวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกหน่อยว่าถ้าอยากไปไปยังไงหรือว่าถ้าโทรไปสั่งเบอร์อะไรบอกเลยน้องอืม
อ่ะนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ สามารถโทรได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหกค่ะสามสามสี่หนึ่งเจ็ดสองเก้านะคะ
ครับผมนะครับ แล้วก็มีช่องทาง Delivery ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็
สามารถ search คำว่าอะไรได้ฮะ
ก็ชื่อร้านได้เลยค่ะใน Line Man นะคะ
ชิตาลีได้เลยค่ะ
อืมฐิตารีแล้วก็ไปยังไงไปยังไงน้องบอกหน่อย
ได้เลยนะ ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ในสวนรถไฟนะคะวิภาวดีมาเข้าข้างปตทกระทรวงพลังงานผ่านเข้าไปเลยค่ะร้านอยู่ติดกับมูลนิธิ Miracle of Life ค่ะ
อ๋อ นะครับทีมงานนะขอน้ำให้พี่พศหน่อยฮะ
ค่ะ
นะครับอ่ะ
ไม่เรานั่งรถไฟฟ้ามาลงหมอชิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ต่อมาบอกไปสวนรถไฟ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
นิดเดียว
มองหาฐิตารีนะหรือว่าถ้าใครไปบ่อยก็แวะไปชิมกัน
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยเนาะสบายได้เลยเนาะแบบแล้วก็บรรยากาศดีมากจริงครับแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมนะ อย่าลืมนะว่าบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูจะได้รับส่วนลดเท่าไหร่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะสำหรับเฉพาะอาหารนั่นเองนะครับ
อืม
แล้วก็ที่ร้านยังสามารถจัดงานวันเกิด
ใช่ค่ะ จัดเลี้ยง
จัดงานเลี้ยงทุกเทศกาลได้เลยนะครับสามารถจุคนได้ถึงหนึ่งร้อย
ได้หมดเลยค่ะ
ฉลองรับปริญญา
หกสิบคน
ใช่ค่ะ
ก็ได้ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็
ได้ไหม
ได้ถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะคะ
มามาเลี้ยงกันเลย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เนาะอุ้ย
ในร้านมี
วิวดีมาก
ดีมากเลย
ในร้านมีตกแต่งเป็นร้านเป็นดอกไม้สวยงามนะคะ
อืม
วิวในสวนก็สวย
ค่ะ
คือที่สำคัญถึงตอนเช้าเนาะไปถึงปุ๊บวิ่งวิ่งเสร็จปุ๊บเติมกาแฟก่อนแก้วหนึ่งแล้วก็วิ่งอีกสักหน่อยแล้วก็มาเติมอาหารกลางวันเอ๊ะแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปได้คือเรียกว่าจบครบเลยร้านเดียวเลยนะฮะมีทั้งโซน
วิ่งก่อน ใช่ ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
outdoor แล้วก็โซน indoor ด้วยนะครับอ่ะเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้งเบอร์โทรเบอร์อะไรนะฮะ
ศูนย์แปดหกค่ะสามสามสี่หนึ่งเจ็ดสองเก้าค่ะ
ครับผมร้านเปิดนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยก็คือเปิดตั้งแต่
เอ้ยนี่นอกจากอาหารเขายังมีเค้กอีกเขาทำเอง
โอ้เออลืมเลยพี่พศอุ้ยคุณผู้ชม
อ๋อ
อืม
ทานคาวไม่ทานหวานได้ไงเนาะนะฮะ
แล้วเราไป เออนั่นไปดูไปดู
ใช่ค่ะ
อ่ะเจ้าเลยเจ้าเลยนี่ต้องเจาะเจ้าเลย
จนเลย
<laughs> นี่ที่ร้านมีครบเลยนะ มีทั้งของคาวของหวานอาหารทุกสไตล์เลย ญี่ปุ่นก็มีนะนี่อันนี้เป็นเค้กส้ม
ค่ะ เค้กส้มค่ะ
นี่ขบวนเนื้อส้มน่าทานมาก
พี่ทำเองนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยรู้สึกเกรงใจโอ้เดี๋ยวเพิ่มอีกช้อนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะใช้วัตถุดิบใช้เนยสดๆเลยนะคะใช้เนยสด
เนื้อหอมมาก
ตลกแดกเมื่อ
ใช่
<laughs> รายการสดพี่พศ
ตลกรับทานนะ
ตลกรับประทานนะฮะ
ค่ะ
อุ้ยนี่อร่อยมากวิพศต้องย้ำอุ้ยดีมากเลย อืม
ช็อกโกแลตก็น่าทานอยู่ฝั่งนั้น
น่าทานไหมพี่พศ
พี่พศต้องลองช็อกค่ะ
โอ้เมื่อกี้เออลองช็อกอีกแล้วหรือพี่จะช็อกเอา
อืม <laughs> อ่ะ
สงสารพี่แต่พี่ก็แต่ดูแล้วน่าทานมากอร่อยน่ากินฉันชอบช็อกโกแลต
น่าทานไหม เนยทรงเนยสดทำเองเลยอ่ะ
อ่ะ บอกเลยว่าร้านอาหารฐิตารีย์ร้านลับแถวสวนรถไฟนะครับบอกเลยว่าร้านนี้อาหารอร่อยจนต้องกราบเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอมอบป้ายให้กับ คุณอีฟแล้วก็คุณยุนะฮะ
นี
ได้ค่ะ
ไปใครใค่รอยู่ว่างๆหรืออยากชิลๆไปขี่รถเป็ดก็มีรถเป็ดด้วยนะ
รถเป็ดด้วย
เรือเป็ด
เรือเป็ด
มีเรือ
พูดผิด
เรือเป็ด
เรือเป็ดเรือเป็ด
เป็ดแล้วค่ะตอนนี้
เรือเป็ดขี่ผ่านหน้าร้านก็ได้ไปขี่เล่นแล้วก็สั่งอาหารทานเอ่อเครื่องดื่มเย็นๆเขามีหมดนะฮะก็
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปกันเลยนะฮะที่สวนรถไฟวันนี้ เอ่อ
หมดเวลาของรายการก็สมบูรณ์แล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
หมดเวลานะครับ ใช่ต้องขอขอบคุณคุณยุและคุณอีฟนะครับผู้จัดการร้านฐิตารีย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่แถวแถวสวนรถไฟที่ใครๆชอบไปออกกำลังกายรวมทั้งตัวพี่ด้วยวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้ปีใหม่แล้วยังไงก็
ครับผม
ทำตัวให้มีความสุขกันนะครับวันนี้เราก้องซดพชร์มูลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซด พชร์มู